สวัสดีครับ พบกับลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่ได้พามาแซบครับผม วันนี้วันหยุดครับผมเสาร์อาทิตย์มารับจ็อบตัดหญ้าเช่นเคยครับผม โอ้โหพี่น้อง รกมากนะครับ พื้นที่นี้ก็ประมาณ 70 หรือ 80 ตารางวานะครับ หรืออาจจะเยอะกว่านี้นะครับลุงเอ็กก็ไม่ค่อยแน่ใจครับ นี่ครับรกพอได้เลยนะครับ นี่ครับวันหยุดรับจ็อบตัดหญ้านะครับ สร้างเสริมอาชีพสร้างรายได้นะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวลุงแอ๊กตัดเสร็จแล้วลุงแอ๊กก็จะบอกว่าค่าแรงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็พักเครื่องก่อนนะครับ พักเครื่องพักคนครับผมลุงแอ๊กก็ตัด หวดไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม ก็ได้เยอะแล้วครับผม เหลือไม่เท่าไหร่แล้วครับ เหลือประมาณนี้ครับผม นี่ครับ รับชมเป็นแนวทางนะครับ ตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้วันหยุดครับผม รับจ็อบนะครับ บ้านหนึ่งตัดสัก หลังสองหลังก็ได้ค่ากับข้าวค่า นู่นค่านี่แล้วครับผม นี่ก็เหลือประมาณนี้ครับผม ไม่เยอะครับผม ตอนนี้ลุงแอ๊กก็เปลี่ยนเป็นใบมีดแล้วครับ ช่วงนี้เอ็นมันจะเอาไม่ไหวแล้วก็ต้องใช้ใบมีดนะครับ ถ้าเอ็นมันไม่ไหวนะครับ มันกินน้ำมันครับผม เราต้องใช้ใบมีดนะครับ หวดมันครับผม พวกหญ้าคา พวกหญ้าหนาๆนะครับ นี่ครับ เหลือประมาณนี้แหละครับ เนี่ยลุงแอ๊กก็หวดไปเยอะแล้วครับผม ครึ่งชั่วโมงครับผม ไปครับ เดี๋ยวลุงแอ๊ก ไปตัด หญ้าต่อกันเลยครับผม ตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ตัดหญ้าสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ นี่ครับ แปนเอิดเติดครับน้อง พี่น้องตัดแล้วกับแปนเอิดเติดครับ นี่ครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ว่างเว้นจากเสาร์อาทิตย์นะครับ ว่างเว้นจากงานประจำเรานะครับผมเสาร์อาทิตย์เราก็หารับจ็อบตัดหญ้านะครับลุงแอ๊กก็ทำมาหลายปีแล้วครับผมก็มีลูกค้าหรือผู้ใช้บริการนะครับ เวลาหญ้ายาวเขาก็จะโทรไปครับผมขอให้ทำให้ดีนะครับทำให้เอี่ยมทำให้สะอาดนะครับทำให้เจ้าของที่เจ้าของบ้านก็ติดใจครับผม เนื้อที่ตรงนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ไม่ถึงร้อยน่าจะไม่ถึง100ตารางวาครับผม เป็นรูปตัว L นะครับ ปกติลุงแอ๊กมาตัดเนี่ยมันไม่ค่อยหนานะครับลุงแอ๊กก็คิดอยู่ที่ 400 บาทนะครับ ค่าแรงนะครับ ทำแค่2ชั่วโมงครับผมทำแป๊บเดียวครับผม แต่วันนี้มารอบนี้มันหนาครับผมลุงแอ๊กก็เลยขอคิดเพิ่มอีก 100 บาทเป็น 500 บาทนะครับ นี่ครับทำงาน2ชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าๆก็ได้แล้วครับผมวันหนึ่งตัดบ้าน2บ้านครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ลุงแอ๊กด้วยนะครับทำมาหากินสู้ชีวิตไปด้วยกันพี่น้องคนเราต้องสู้นะครับ ไม่สู้อยู่ไม่ได้ครับในโลกใบนี้ สวัสดีครับ